เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นเครื่องนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งลูกค้า มาดูความเรียบร้อยของงานประกอบก่อน พลาสติกต่างๆ แล้วก็ กระดาษหุ้มอะคริลิกพวกนี้แกะออกได้หมดครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ เรียบร้อย มาดูการทำงานของเครื่องครับ มอเตอร์ทำงานได้สองระบบ ไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลยครับ ไม่ต้องมีหม้อแปลง ส่วนแบตเตอรี่มีสายพ่วงตัวนี้ให้ครับ แดงขั้วบวกดำขั้วลบ ห้ามคีบหรือว่าเสียบสลับสีสลับขั้วเด็ดขาด การทำงานเคาะมาขวามือครับ สวิตช์จะเป็นสาม step เห็นไหมครับ เคาะมาขวามือ ตามตัวเลขเลย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้คือระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสม มีทำ mark ไว้ให้ ใบพัดกวนนิ่งครับ ตรงกลางคือปิด เคาะมาซ้ายมือตัวนี้คือทำงานด้วยแบตเตอรี่ครับ มอเตอร์สามารถปรับความเร็วได้ โอเค การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ แยกชุดมอเตอร์ออก เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำเด็ดขาด ตัวนี้ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปีครับ มีปัญหาอะไรส่งมาเคลมได้เลย ส่วนที่เหลือทั้งหมดล้างน้ำได้เลยครับ ทั้งหม้อแล้วก็ตัวเครื่อง ล้างเหมือนภาชนะทั่วไป หัวแก๊สสแตนเลสตัวนี้ถ้าสกปรกมากใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ ห้ามให้มีอะไร ตันรูแก๊สหรือว่าเปื้อนหัวแก๊สเลย ขัดได้ตลอดเวลาไม่ต้องห่วง แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำ แบบนี้เดี๋ยวจะมีคลิปส่งให้ดูครับ เวลาก่อนใช้งานดูอีกทีหนึ่งว่าที่เรามีอยู่ใช้งานได้หรือเปล่า เป็นแรงดันต่ำหรือแรงดันสูง เน้นว่าต้องเป็นแรงดันต่ำเท่านั้น แรงดันสูงใช้ไม่ได้เด็ดขาด แล้วก็มาต่อเข้ากับตัวเครื่องได้เลย โอเค ช่องอากาศ ตัวนี้ต้องเปิดให้สุดครับ เห็นไหมว่าเวลาเคลื่อนย้ายหรือว่าเราล้างมือเราไปโดนได้สุดก็คือแบบนี้ ถ้าเราเซตถูกไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ เวลาช่องอากาศเปิดไม่สุด จะให้สังเกต ว่าเปลวไฟมันจะเป็นไฟลอยแบบนี้ครับ ต้องเซตให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ก่อน หรือว่าถ้ามีอะไรเนยหรืออะไรหล่นไปตันช่องเล็กๆ ตัวเนี้ยครับ รอบๆแกนทองเหลืองเนี่ย อากาศก็ไม่พอเหมือนกัน ทำความสะอาด อย่าให้มีอะไรไปตัน ความแรงไฟในการใช้ไฟต้องแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เน้นว่า ไฟต้องแรง ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ คนจะเข้าใจผิดว่า ป๊อปคอร์นไฟ อ่า ป๊อปคอร์นไหม้เพราะว่าไฟแรงเกินไป ไม่ใช่ เครื่อง ทั่วไปที่ไม่ได้คุณภาพคือไฟความร้อนไม่ถึงครับ โอเคครับ สูตรจะใส่ไปไว้ให้ในหม้อนะครับ